ไปแล้วครับ วันนี้เรากำลังจะไปเช็คระยะ 30,000 โลกันครับผม หลังจากใช้งานมาประมาณปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 67 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อาทิตย์หน้าผมจะต้องเดินทางไปชลบุรี ก็เป็นจังหวะที่ดีที่เอารถไปเช็คครับ แล้วก็ยางด้วย 30,000 โลใช้ยางเดิมมาตลอดนะครับ คือสั่งมาละใน Shopee เดี๋ยวเรารอมาถึงแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน โอเคครับ มาดูสรุปกันว่าเราไปเช็คระยะมา 30,000 โลเราเสียอะไรไปบ้างนะครับ รายการที่ผมทำไปนะครับ ก็มีเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะครับ 428 บาทนะครับ มีน้ำมันเกียร์นะครับ 632 บาท แล้วก็เป็นค่าแรงนะครับ ค่าแรงเช็คระยะ 30,000 โล 1,000 บาทนะครับ รวมก็ 2,205 บาทนะครับ ก็สิ่งที่ได้ติดมือกลับมาด้วยก็คือน้ำมันเกียร์ที่เหลือครับ นี่เขาให้มาด้วยนะครับ เราก็เก็บไว้เลย คิดว่ารอบหน้าน่าจะเอาติดไปด้วยเนาะ เผื่อเขาจะใช้ของเดิมอันนี้แหละ ใส่ต่อเนาะ ครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าผมจะเดินทางไกลไปชลบุรีนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องเช็คสำหรับการเดินทางไกลสำหรับตัวผมนะครับ สิ่งที่สามารถเช็คได้เองเลยคือระบบไฟของตัวรถก่อนนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ ทำงานปกติไหม อันนี้สามารถเช็คเองได้ที่บ้านเลยนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำปัดน้ำฝนอยู่ระดับต่ำไหมนี่ อันนี้เราสามารถเช็คเองได้นะครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญที่ต้องไปเช็คที่ปั๊มนะครับ ก็คือการลมยางนะครับ ไปเช็คลมยางว่าลมยางอ่อนไม่อ่อนนะครับ ก็ไป แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการเดินทางไกลคือการชาร์จนะครับ การชาร์จ DC ทำงานปกติไหม สำหรับใครที่ชาร์จ DC ทุกวันอยู่แล้ววันนี้ก็อาจจะไม่มีปัญหา อาจจะไม่ต้องไปเช็คนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชาร์จที่บ้านทุกวัน ชาร์จ AC นะครับปกติ แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องรอแบตใกล้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันที่ปั๊มอีกทีหนึ่งว่าทำงานตัวชาร์จ DC ของเรายังทำงานปกติไหมนะครับ ก็จะไปลองที่ปั๊มอันไหนผมจะลอง ELEC กับ PEA เพราะว่าปตทนั้นเคยชาร์จอยู่แล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการเดินทางไกลนะครับสำหรับการเช็ค แล้วก็เดี๋ยวไม่น่าจะวันจันทร์ครับล้อยางที่สั่งจาก Shopee น่าจะส่งมาถึง แล้วก็เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ไปที่ศูนย์เนต้าเชียงใหม่มา มหิดลนะครับ ก็โอ้ที่บริการดีครับ มีกาแฟให้ดื่มน้ำเปล่าให้ดื่มมีไอศกรีมให้กินด้วยนะครับ ห้องแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็แอบลองไป test Neta X มา บอกเลยว่าคำเดียวนะครับ นุ่มชิบหายเลยนะครับ ช่วงล่างนี่คือนิ่งกริบนะครับ คันใหญ่ชอบ ผมชอบมากสำหรับรถครอบครัว ถ้ามีเงินนะ ถูกหวยเดี๋ยวไปซื้อออกเลย <laughs> วันนี้นะ 16 พฤศจิกา 67 หวยออก ขอให้ผมถูกหวยด้วยนะครับ โอเค อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องเช็คก็คือสายชาร์จสำรองนะครับต้องติดรถไปด้วยนะครับ อุปกรณ์ในการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ถ้ายางรั่วอะไรเนาะต้องอย่าลืมเช็คนะครับ สำคัญคือต้องเอาชาร์จสำรองออกมาลองด้วยนะครับ ว่ายังสามารถใช้การได้ปกติไหมนะครับ เผื่อเหตุฉุกเฉินนะครับ ของผมก็เก็บอย่างดีครับอยู่ท้ายรถ นี่เดี๋ยวไปลองกัน ของผมทำงานได้ดีปกตินะครับ นี่มีไฟชาร์จขึ้นหน้ารถนะครับนี่ โอเคไปดูที่ตัวหม้อแปลงกัน นี่โอเคขึ้นปกตินะครับ โอเค นี่ครับและที่สำคัญครับอย่าลืมมาลอง test การชาร์จแบบ fast charge ที่ปั๊มนะครับวันนี้ผมมาลองของ Elexa ครับผมเพราะก่อนหน้านี้เคยลองของปตทใช้ของปตทมาแล้ว วันนี้อยากลองของเจ้าอื่นบ้างนะครับเผื่อ test เพราะว่าเวลาเดินทางไกลเนี่ยไม่ได้มีแค่ปตทนะครับมี Elexa มี PEA ที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับวันนี้ผมมาชาร์จ ตู้นี้ไฟวิ่งอยู่ที่150กิโลวัตต์นะครับ นี่ผมชาร์จตอน ไปแล้ว3นาที ครับผม test ก่อนเดินทางครับผมหัวหนักมากครับ การใช้ Elexa ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า จองเป็นเวลา Booking เป็นเวลาเหมือนกับของปตทไม่ได้นะครับจะต้องมาที่หน้าตู้ จะมีหัวหนึ่งเป็น Walk in นะครับถ้าว่างก็สามารถใช้ได้เลยอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวที่สามารถจองได้คำว่าจองได้ของ Elexa ก็คือต้องรอจนกว่า หัวนั้นจะว่างก่อนถึงจะกดจองเข้ามาได้นะครับ เมื่อจองเข้ามาแล้วนะครับจะมีเวลาให้20นาทีนะครับในการเข้ามาใช้ชาร์จงานระหว่าง20นาทีนั้นน่ะคนอื่นจะไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับเมื่อกี้ผมลอง test กับพี่คนหนึ่งแล้วเมื่อกี้อยู่กับพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เมื่อพี่เขาชาร์จเสร็จนะครับ มันถึงจะขึ้นในแอปว่าสามารถจองได้นะครับผมก็เลยกดจองไปปุ๊บพอผมจองไปปุ๊บเวลาขึ้นนับถอยหลัง20นาทีนะครับผมก็เลยให้พี่เขาช่วยดูแอปว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างในแอปแสดงว่า หัวชาร์จนี้ติดการจองอยู่ครับผม นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อเรามาถึงเวลาในการจะใช้งานในการจองแล้วเราก็แค่ทำตามขั้นตอนเลยครับผม แล้วก็ Elexa นะครับการชาร์จของ Elexa เนี่ย มันจะให้เราเลือกว่าเราจะให้ชาร์จจนถึงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจไม่เหมือนกับของปตทนะครับที่ว่ากำหนดเวลาแล้วกำหนดเวลาแค่25นาทีคือไม่ว่าจะชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ25นาทีมันจะตัดเลยนะครับแต่ของ Elexa เนี่ยจะให้เราเลือกกันเลยว่าเราจะชาร์จจนถึง 100% ก็ได้ 80-90% ก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับ